ช้างน้อยเคนส์ สวัสดี
สวัสดี
แอปเปิลมีสีอะไรนะ ดูซิว่ามันจะไปหยุดที่สีอะไร สีแดงใช่ไหม สีแดง ถูกต้องแล้ว มะม่วงมีสีอะไรล่ะลองดูซิว่าจะไปหยุดที่สีอะไร เลือกเลย สีเหลืองใช่ไหม มะม่วงสุกก็ต้องมีสีเหลืองสิ สีเหลือง เก่งมาก แล้วลูกแพรล่ะมีสีอะไร สีน้ำเงินเหรอผิด ไม่ใช่ไม่ใช่ลองอีกครั้งนะ ดูซิว่าจะไปหยุดที่สีอะไร เอานะสีเขียวใช่ไหม ใช่แล้วก็ต้องเป็นสีเขียวสิ สีเขียว ถูกต้องแล้วล่ะ มาดูผลไม้ชนิดอื่นๆกันนะ แล้วลูกส้มล่ะมีสีอะไร ดูซิว่าจะทายถูกกันไหมสีอะไรก็ต้องเป็นสีส้มใช่ไหม สีส้ม เก่งมากๆเลย แล้วองุ่นล่ะมีสีอะไร เลือกกันได้หรือยัง เอานะ สีส้มใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ลองใหม่อีกครั้งนะสีอะไรนะครั้งนี้จะถูกหรือเปล่า สีม่วงใช่ไหม ใช่สิ สีม่วง แล้วลูกกีวีล่ะมีสีอะไร ลองนึกดูกันให้ดีๆซิว่าสีอะไรที่จะเป็นสีของลูกกีวี สีน้ำตาลใช่ไหม สีน้ำตาล ถูกต้องแล้วล่ะ ลาก่อนนะ เก่งมากๆเลยเคนส์ไปก่อนนะ เจ้าช้างน้อยเคนส์สวัสดีเด็กๆว้าวทำไมเจ้าล้อนี้วิ่งมาหาฉันนะ ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ และฉันเป็นช้างที่น่ารักมากฉันตั้งใจจะมาสอนเรื่องสีต่างๆฉันถึงชอบเล่นเกมนี้มากๆมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ทำไมมันไม่ขยับเลย ขยับเร็วๆสิเย้ หมุนไปแล้ว 1 2 3 4สีนี้คือสีอะไรนะ สีแดง ว้าว ดูลูกบอลสีแดงมากมายที่ออกมาสิ มันสุดยอดไปเลย สีแดง เรามาบอกลาเจ้าลูกบอลสีแดงกันเถอะ สวัสดี ฉันกับเจ้าวงล้อกลับมาแล้ว เย้ ฉันชื่อช้างน้อยเคนต์และฉันเป็นช้างที่น่ารักมาก ฉันตั้งใจจะมาสอนเรื่องสีต่างๆ ฉันถึงชอบเล่นเกมนี้มากๆ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ช้างน้อยเคนต์มาแล้ว เจ้าเข็มนี่มันติดอีกแล้ว ได้แล้ว คราวนี้จะเป็นสีอะไรนะ1 2 3 4จะเปิดออกมาเป็นสีอะไรนะ สีเหลือง สีเหลืองสดใส ดูแล้วมีความสุขจังเลย เยอะแยะไปหมดเลย โอเค เรามาบอกลาเจ้าลูกบอลสีเหลืองกันนะ
สีเหลือง บ๊ายบาย
ฮัลโหล ฉันกลับมาแล้ว เอาเจ้าวงล้อกลับมาอีกรอบนะ เรามาดูสีอื่นๆกันอีกเถอะ ฉันชื่อช้างน้อยเคนต์และฉันเป็นช้างที่น่ารักมาก ฉันตั้งใจจะมาสอนเรื่องสีต่างๆ ฉันถึงชอบเล่นเกมนี้มากๆ มาลองอีกครั้งเถอะ เคนต์กำลังวิ่งมาแล้วนะ โอ๊ยมันไม่ขยับอีกแล้ว 1 2 3 4 คราวนี้ประตูสีอะไรจะเปิด ใบให้ไหมล่ะ และมันคือสีชมพู มีลูกบอลสีชมพูมากมายออกมาเลย นี่มันช่างสนุกจังเลย โอเคเรามาบอกลาเจ้าลูกบอลสีชมพู
สีชมพู
บาย สวัสดี เธอสนุกไปกับเกมนี้ไหม เจ้าวงล้อสีต่างๆกลับมาอีกแล้ว หมุนหมุนมาแล้วหยุด ฉันชื่อช้างน้อยเคนต์และฉันเป็นช้างที่น่ารักมาก ฉันตั้งใจจะมาสอนเรื่องสีต่างๆ ฉันถึงชอบเล่นเกมนี้มากๆ มาเล่นกันอีกทีนะ เคนต์วิ่งมาแล้ว แล้วเจ้าเข็มมันก็ติดอีกแล้ว 1 2 3 4 คราวนี้สีอะไรจะออกมา เธอคิดว่าจะเป็นสีอะไร ออกมาแล้วเป็นสีเขียว ว้าว เฮ้ลูกบอลระเบิดออกมาแล้ว โอเค เรามาบอกลาเจ้าลูกบอลสีเขียวกันนะ
สีเขียว บ๊ายบาย
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว วันนี้อากาศดีจังเลยนะ เคนกับเบคโกะวิ่งไปไหนกันน่ะ เย้ สไลเดอร์นี่ เล่นของเล่นกันเถอะ ไม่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 งั้นเคนไปเล่นก่อนนะ เฮ้ยเปโก้ ฮะ ขอเคนกินมั่งสิ ก่อนอื่นนะ ขอฉันดีๆก่อน ฮะ ฮะเอาไปเลยนะ ฮะ กลับมานี่ เจ้าช้างน้อยเคนต์และหมูแป๊กเกาะวิ่งไล่กันใหญ่เลย วิ่งขึ้นลงสไลเดอร์ด้วย เฮ้ย อย่าหนีสิ เคนต์กับแป๊กเกาะขึ้นมาอีกรอบแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเคนต์กับแป๊กเกาะวิ่งไล่กันกี่รอบแล้วเนี่ย อ๋อเหนื่อยแฮะ เอ้า เจ้าแป๊กเกาะหยุดซะแล้ว คิดออกแล้ว เจ้าเคนต์ยังวิ่งอยู่เลย แป๊กเกาะเอาถังน้ำมาทำไมนะ เจ้าเคนต์ลื่นลงมาที่ถังน้ำแล้ว เอาคืนมาเลย ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรเคนต์พูดเพราะๆกับฉันสิ ฉันขอกินมั่งนะ ขอบคุณมาก เวลาจะขอขนมอะไร เด็กๆต้องพูดกับเพื่อนเพราะๆนะ เฮ้ยโมโม วันนี้วันเกิดเธอนี่ เธอไม่จัดงานปาร์ตี้หรอ ไม่อะลูก ฉันไม่อยากจัดงานปาร์ตี้เลย อ๋อ หน้าแตกเลย โอ้โอ้ทำไมโมโมดูเศร้าจังฮะฉันคิดอะไรออกแล้ว ฉันจะคิดแผนปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ให้เขาดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องการสำหรับปาร์ตี้วันเกิดก็คือเค้กวันเกิด ฉันจะทำเค้กสตรอเบอรี่ที่อร่อยที่สุดเลยอ่าฮะทำเสร็จแล้ว ฉันมั่นใจว่าโมโมต้องชอบแน่ๆ เค้กสีชมพูของฉันดูน่ากินมากๆเลย ว้าว เค้กน่ากินจังเลย ขอฉันกินหน่อยสิ ยังไม่ได้เคนต์นี่มันเค้กวันเกิดที่ตั้งใจเซอร์ไพรส์ให้โมโม่นะ เธอช่วยฉันเป่าลูกโป่งนะ ดูสิ เรามีลูกโป่งสีน้ำเงินไว้ตกแต่งแล้ว เย้ ว่าไงเพื่อนๆ ว้าว มันดูดีมากเลย ฉันเอาหมวกปาร์ตี้สีส้มมา มันดูเจ๋งใช่ไหมล่ะ อ่ะ ลองดู เย้ ปาร์ตี้พร้อมแล้ว เฮ้ย ดูนั่นสิ โมโมมาแล้วเซอร์ไพรส์ว้าว นี่มันดีมากๆเลย นี่ของขวัญของเธอโมโม มันเป็นกล่องสีเขียว ช่างเป็นวันที่สนุกมากๆเลย พวกเราได้เรียนเรื่องสี ดูเค้กสีชมพู ลูกโป่งสีน้ำเงิน และก็ยังมีหมวกปาร์ตี้สีส้ม และกล่องของขวัญสีเขียว เย้ หวังว่าพวกเธอจะสนุก ไว้เจอกันอีกนะ อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์